สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่หนึ่งสี่สี่นะคะประจำ เช้าวันอังคารนะคะสิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะหนึ่งชุดนะคะพี่ๆขาเช้านี้ยี่สิบรายการเปิดรายการละสามร้อยบาททุกองค์สององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ค่ะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบจะพี่จ๋ารอบเช้ารอบเย็นนะคะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะรายการที่หนึ่งค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนรุ่นแรกนะคะหลังยันแบบนี้ค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เลี่ยมพลาสติกค่ะ กันน้ำนะคะพี่พี่ขา รายการที่สองจะเป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะของหลวงปู่มหาศิลาค่ะ มียันด้วยนะคะ เลี่ยมกรอบ มาพร้อมกรอบเงินฝังเพชรนะคะด้านหลังศิลามหาเฮงนะคะตอกโค้ดซ้ายขวาแล้วก็เป็นยี่กอหงนะคะนี่ สวยรายการที่สามจะเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะมาพร้อมกรอบสแตนเลสด้านหลังมียันนะคะเขียนว่าหลวงพ่อเงินรุ่นพิเศษค่ะ รายการที่สี่ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะ เขียนว่าหนึ่งนะคะเป็นรุ่นแรก อุดกิ่งด้านในด้วยนะคะ รายการที่ห้าค่ะเป็นหลวงพ่อคูณค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ วัดบ้านไร่จ้ะพี่จ๋าปีหนึ่งสอง เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะรายการที่หกเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมจะพี่จ๋าองค์นี้จะเป็นรุ่นไตรมาสนะคะมาพร้อมรายการที่เจ็ดจะเป็นเสือมหาอำนาจค่ะ อันนี้มาบ้านเดียวกันนะคะวัดละหารไร่ค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมต่อโคศาลานะคะใต้ฐาน นี่เป็นรุ่นไตรมาสนะคะมาคู่กับเสือ นี่เสือก็จะเป็นรุ่นไตรมาสนะคะมาบ้านเดียวกันเลย เสือมหาอำนาจจ้ะพี่จ๋า รุ่นไตรมาสปีหนึ่งแปดนี่ ด้านหลังนะคะหนึ่งแปด แล้วก็ต่อโค้ดศาลาค่ะเหมือนกันเลย ปิดคู่ได้เลยนะคะห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่แปดเป็นเสือ อ๋อขอไปค่ะเป็นสิงห์หลวงพ่อจ้อยนะคะ นี่ สวยเป็นสิงห์หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรค่ะจังหวัดนครสวรรค์ นี่ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะจะมีเป็นชื่อหลวงพ่อจ้อยแต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นค่ะ อันนี้ชัดเลยนะคะสวยๆด้วยนี่ นี่นะคะประมาณนี้เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ รายการที่เก้านะคะ หลวงพ่อพัดค่ะเป็นเหรียญชนะจนหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนลงยาสีแดงนะคะสวยๆเลย รุ่นรวยตลอดชาติมีต่อโค้ด หนึ่งจุดสอง จุดแล้วก็จะเป็นเลขเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งเก้านะคะสร้างกุฏิสงฆ์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะนี่สวยๆเลยเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะแล้วก็สิบเป็นพระสมเด็จเก่า เนื้อหาเก่าๆนะคะ มาพร้อมกรอบเงินลงยาสวยๆค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทสิบเอ็ดเป็นเหรียญพ่อท่านเขียวค่ะ เหรียญพ่อท่านเขียววัดหงมนสองห้าหนึ่งสาม หลังยันแบบนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะใบหน้าใบตาท่านชัดเจนเลยนะคะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ สิบสองเป็นพระมเหสวน เนื้อชินสนิมแดงนะคะ นี่สวยเลย มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สิบสามเป็นพระสมเด็จค่ะ เป็นสมเด็จเก่าแบบนี้นะ มีปิดทองมีลงรักแบบนี้นะคะ นี่เลี่ยมแบบนี้เลย เก่าๆเลยนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะเป็นพระสมเด็จปกโพค่ะ พระเจ้าในวิหารนะคะ นี่แล้วก็เป็นคาบกุปิดทองแบบนี้นะคะของอ่าหลวงพ่อกวยนะคะนี่ด้านหลังมีรอยจานมือแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะเป็นสมเด็จปกโพพระในวิหารพระเจ้าในวิหารนะคะ สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สิบหกเป็นสมเด็จหลวงพ่อพงวัดช่องแคนะคะ ตรงนี้จะเป็นโค้ดนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ แตกใดๆนะคะคือเป็นโค้ดระฆังนะคะ นี่ ปักลงไปในองค์สมเด็จเลยนะคะเก่าๆค่ะพี่ขา ด้านหลังฝังเหรียญรัฐบาลไทยแล้วก็โค้ดระฆังในเหรียญนะคะ นี่แล้วก็มีอักขระมียันแบบนี้นะเก่าๆเลยจ้ะพี่จ๋า แล้วก็สิบเจ็ดจะเป็นพระร่วงละอ่ากวาดลานวัดนะคะ มีคราบเก่าๆแบบนี้ค่ะ คราบกุเก่าๆเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ สิบแปดเป็นเสมาหลวงปู่ทิมกะไหลทอง ตอกโค้ดตรงอกหนึ่งจุดค่ะ ปีหนึ่งแปดนะคะ ที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบหลวงปู่ทิมสองห้าหนึ่งแปด หลังยันวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ สิบเก้าเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดองค์วัดช้างให้สองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ ด้านหลังเป็นเจดีย์แบบนี้นะคะสวยๆเลย แล้วก็มีห่วงด้วย ยี่สิบค่ะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเลี่ยมพลาสติกกันน้ำด้านหลังเป็นปีศูนย์ห้าค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะหนึ่งองค์สามร้อยบาทจ้ะสององค์ห้าร้อยบาทศูนย์เก้าเก้า ศูนย์แปดสี่ หนึ่งห้าหกหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง ห้าสี่สาม เก้าหกหนึ่งศูนย์สำหรับ เช้านี้สวัสดีค่ะ